สวัสดีครับพี่น้องทองเบสทับถนนครับผม ตอนนี้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดอิหยังเนาะสวัสดีครับทีมงานช่างครับผมสวัสดีครับผม ตอนนี้เพิ่นมาติดอันอันไหนก่อนครับเขาเอิ้น
ประตูรีโมท
ประตูรีโมทครับผมธิดาพรเปิดออกยากพะโล้ว่าซั่นใส่คนงามไปอั่นเปิดประตูรีโมทเนาะแล้วก็ ค้านครับพี่น้องเบิ่งแหน่ อืมราคานครับพี่น้อง ช่างเพิ่นว่าครับมาฮอดว่าหันนี่ครับ นี่ ทีมงานช่างจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ นั่นครับ อันนี้เราติดอยู่ บ้านอีพอครับ
เซนเซอร์มีแอปมือถือ
นี่ครับตอนนี้เรามีเซ็นเซอร์นำครับพี่น้องเซ็นเซอร์กันหนีบนำแล้วก็มี อ่าใช้สามารถผ่านแอปโทรศัพท์ครับพี่น้องได้นำ โอ้ยจะเป็นเจียวคักเลยครับมัน มาดึกๆดื่นๆครับพี่น้องบางเทื่อมัน มารีวิวให้พร้อมเพิ่นบ่ได้อันจ้างผมหรอกครับจักหรือเพิ่นสิอั่นลดให้อยู่บ่จัก <laughs> ตัวนี้ อาจารย์อาคมเพิ่นมาเล่นนำครับพี่น้อง อันนี้เป็นอาจารย์อาคมครับผมสวัสดีครับอาจารย์ อันนี้เป็นอีพอครับผมเพิ่นมาอั่นเฮ็ดเรื่องศิลปินแห่งชาติพ่อเฮานี่แหละครับ ครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้ก็แล้วแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวพอมาเส้น
เหลือแต่ให้พ่อ
เส้นแล้วก็สิส่งมือนี่แหละ
เซ็น อืม
นะครับเส้นแล้วส่งมือ เป็นยังบุญเนี่ยแม่
ส่ง เป็นจั่งบุญครับเป็นกำลังแรงใจช่วย
ก่อนมาก็ดีดีฝนลิ้น
อันนี้เด้อครับพี่น้อง
ขึ้นมานี่ก็เงียบแน่นอน
บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสครับพี่น้อง ก็บ่แดดบ่ร้อนฝนก็สิตกแหล่บ่ตกแหล่ครับตอนนี้ธิดาพรอาบน้ำอยู่ครับพี่น้อง ธิดาพรเลาอาบน้ำจักก่อนเดี๋ยวให้เลามาออกกล้องนำครับจักหน่อย เครื่องมือเพิ่นครับ ก็สิเดินไฟไปพู้นแหล้ว อันเดี๋ยวบ้านหลังนี้ก็สิทาสีใหม่อยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ฝนมันอันนี้ ลองคุยกับช่างเพิ่นไว้อยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวสี ฝนมันสิตกแหน่ก็เลยทาบ่ทันได้ครับ บ้านหลังนี้ตั้งแต่ ตาเล่นอยู่วงเพชรพินทองพู้นครับ คักหลายพี่น้อง เดี๋ยวช่างเพิ่นกำลังอันนี้ครับสามคน ครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดจักคราวครับเดี๋ยวท่าธิดาพรมาก่อนครับพี่น้อง อืมนางเอกข้อยแต่งตัวแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แต่งตัวออกจากบ้านบ่แม่น สิไปออกอีเวนต์ทางใดแต่ว่าย่างออกจากย่างออกจากห้องซื่อๆนี่นะแต่งตัวออกจากห้อง
ก็แค่เดินออกจากห้องอะนะ
ก็แค่เดินออกจากห้องเฉยๆนะ ก็แต่งตัวประมาณสามชั่วโมงไปแล้ว
เอาคนเรามันต้องสวยตลอดเวลาเดะ
อืมอ๋อ ได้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 
แบบมันต้องเป๊ะตลอดเพื่อเทื่อเพื่อแขกไปไทมาเทื่อมีคนมาโดยพลการ
เอาเก็บของครับ ดี โดยโดยอ๋อสู้เขา นะครับให้เราเก็บของกันครับในเวลาออกจากห้องครับวันนี้ สวัสดีอาจารย์ครับ
เจ้าถ่ายวิดีโอ
ไปเลยหวัดดีรถแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เบสเบสมามานั่งนี่นั่ง
คืออาจารย์สมบัติ
ตอนนี้ทองเบสกำลังเข้าไปถ่ายรูปนะคะ กับ อ่าครูบาอาจารย์นะคะ ตอนนี้เราก็มาเบิ่งช่างกำลัง ทำประตูนะคะ ทุกคน นี่ พี่น้อง กำลังแบบขยันขันแข็งกันเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องนนท์จะอัดคลิป เล่าประวัติความเป็นมาก่อนมาเป็นหมอลำซิ่งของน้องนนท์ให้ฟังนะคะ ว่าพี่น้องขอมาแบบหลายนะคะ ขอมาหลายแห้งนนท์ก็เลยว่า เดี๋ยวจะอัดให้วันนี้เลยนะคะ เพราะว่าก่อนสิออกไปเฮ็ดงาน สิอัดให้ซะก่อน แต่ก็ดูคลิปของทองเบสไปก่อนนะคะ ทุกคน <laughs> พูดไทย รูปนั้นทองเบสมาแล้ว
ครับผมพี่น้องโอ้ยงามแล้วล่ะจะเป็นซอง มาเบิ่งสร้างครับเบิ่งติล่ะติดแล้วเห็นไหม ธิดาพรต่อไปเจ้าสิบ่ได้ อันนี้เด้บาด
เดี๋ยวเขาเป็นคนควบคุมรีโมทเอง
อืม ครับพี่น้อง มาครับเบิ่งสร้างประเทศงานครับพี่น้อง แต่ตอนนี้สั่ง ชาเขียวอยู่
ทำดีทำดีทำดี
สั่ง สั่งชาเขียวให้ช่างนำครับตอนนี้
ทำดีค่ะทำดี
<laughs> ทำดีมากเลยครับเราก็จะนั่งดูเป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวรอชาเขียว สักพักครับพี่น้อง เป็นจั่งใดแจ๋ววะ
เยี่ยม
ที่สุด
สุด
ต่อไปก็สิกดรีโมทวะ
แม่น
อ๋อ คือมาหยังบ่ พี่ ครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่น
เขาเจอยาดมในถุงส่ง
มาเฮ็ด อันนี้อยู่อยากเพิ่นเฮ็ดไปจักคราวครับพี่น้อง
มื้อนี้ รถแบบเยอะ
มื้อนี้เขาเจ้ามาเฮ็ด
เหมือนมีงานอะไรสักอย่าง
เขาเจ้ามาเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอิหยังเกาะ
ศิลปินแห่งชาติ
ศิลปินแห่งชาติตาครับก็เลย หลายแหน่จักหน่อย รถเราก็สามคันแล้ว
นึกว่าโชว์รูม
อืมนึกว่าโชว์รูมนะเนี่ย ครับรอสักพัก
พี่น้อง เดลิเวอรี่ชาเขียว
ครับเนี่ย ชาเขียวครับ
ตอนนี้ชาเขียวมาฮอดแล้วนะคะทุกคน หมู่เจ้าเบิ่ง ทองเบสซักเข็มขัดกุชชี่ข่อย <laughs> แบบงอเลย
โอ้ยไผสิไปเห็นเนาะ
เข็มขัดกุชชี่
นั่นแหละบ่มาซักเองเห็นบ่
พี่น้องหมู่เจ้าเบิ่ง
มันแนมบ่เห็นมันก็จับจับจับลงโลด
ป๊าด
เอาอันนี้ของเจ้า
แบบใหม่เลยอันนี้
นี่เด้ออันนี้ของเจ้า
ไหน
เลี้ยงชาเขียวสร้างครับพี่น้องพู้นของเจ้าอยู่พู้นกับของตาของเขาบ่เอา
ของข่อยบะ ทองเบส เพิ่น
เดี๋ยวเลี้ยงชาเขียวสร้าง
เลี้ยงชาเขียว สร้าง
นะครับชาเขียวสร้าง
ผมครับ
ครับผม เอางามเด้อบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> มาเลี้ยงชาเขียวครับพี่น้อง
ค่ะเพิ่นเฮ็ดงาน
ก็จะสิ หาเพิ่นเฮ็ดให้งามๆอันนี้เคฟเจ้าของ ชาเขียวเจ้าของกับเคฟเจ้าของ
แบบเหลื่อมเธอเบิ่ง
นั่นแหละมันยังใหม่ๆ
คือกันกับทองข่อยเลย
อืมเดี๋ยวจอนี่ให้ตาก่อน
เอาเคไปให้ตาค่ะ
พอ
พุ่นน่ะหอมแดงกระเทียมมาแล้วพุ่น
หอมแดงหอมแดงกระเทียมกับพวกหอมแดงกระเทียม
หอมแดงกระเทียม
แล้วพี่น้องเขาจะไปตากผ้าก่อน กินไหมเคฟเหนียวเขาสั่งมาให้
เกิน
แบบกรอบเลยมื้อนี้ อื้อหือ ถือมาหยังกันเข็มขัดซื่อๆ
เข็มขัดซื่อๆว่าซั่นราคาหมื่นหกเจ้าสิมา
อื้อ
ซื่อๆจั่งใด
เอาเข็มขัดเอาเข็มขัดมาเฮ็ดประตูดีกว่า
<laughs> แพงกว่าประตูอีก
กุชชี่กับกุชชี่เถอะพี่น้องไป ซัก ซับบ่ยั้งคำว่ากุชชี่เลยว่าซั่น
<laughs> กูสิข่อยถูกซักจนบ่เป็นกุชชี่แล้วตอนนี้
กุชชี่ก็ซ้ำบ่สนใจต้องเบีย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวขอ อิหยังก่อน
เธอต้องถูกทำโทษเด้เธอเฮ็ดเข็มขัดเขางอ หอมแก้มเขา
หืม
ไปซักผ้าดีกว่า
นั่นยมมาไปแล้วนะครับพี่น้องตอนนี้กำลังทดสอบครับทดสอบ ผู้ให้กำลังใจ ทั้งสิหาให้กำลังใจทั้งสิกินบักยม อร่อยบ่ หวานอยู่เนาะ ใช่อย่าบอกว่ากินไปกินมามันสิหวานเขาบ่เห็นมันหวานจักเทื่อมีแต่ส้มเติม
เอ้ย
อันนี้กำลัง
มากินเบิ่ง
อืม ครับพี่น้องตอนนี้กำลังทดสอบครับช่างเพิ่น ช่างเพิ่นก็คุยไปคุยมาก็โยมอ้อมแอ้มนำหมู่นี่ล่ะผู้นี้อยู่บ้านผู้นี้อยู่บ้านขัวแม่แก่นครับผู้นั้นอยู่คูสว่างผู้นี้บ้านวังยาง ยิ้มใส่กล้องนะครับช่างมื้อแลงไปเบิ่งคลิปเด้อ <laughs> ช่างกันเองอีหลีครับถ้ามันฟัง <laughs> ถ้ามันฟังมาข้อยก็สิโทรหาเลานี่ล่ะ
อีกประมาณ โอ้พี่น้องมันเลื่อนได้แล้วพี่น้อง
โอ้มันเลื่อนได้แล้วพี่น้อง
<laughs>
เบิ่งติล่ะพี่น้อง อู้แบบเท่
ต่อไปคนสวยจะไม่ได้วิ่งปิดประตูอีกแล้ว
เฮ้ยแม่นล่ะเนาะบัดนี้เราขี่ออกมาเราก็
ฝนตกแดดออกเราจะไม่วิ่งมาปิดประตูอีกแล้ว
อืม เบิ่งครับตาเพิ่นกำลังสัมภาษณ์ถูกสัมภาษณ์อยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวก็เราสิลองโหลดแอปมาเบิ่งครับพี่น้อง
มีประตูเกียร์กระต่ายบ่คะ
มาค่อยๆเลื่อนสาวเพื่อความปลอดภัย นี่ครับพี่น้อง
แอนแอน
ขี่รถท่าซะก่อนครับ ประตูสิหนีบคอจะได้ มาพี่มาพี่สาวพี่ เพิ่นกำลังเทสให้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิลองโหลดแอปเบิ่งเด้อบัดนี้ ครับพี่น้องตอนนี้ หลังจากสัมภาษณ์พ่อใหญ่มาแล้วครับ ตอนนี้อาจารย์อาคมเพิ่น <laughs> ก็มาตรวจสอบงานกับอาจารย์จิรชัยครับ
โอ้มัน อันนี้เจิม
มาเจิมครับ
มาเจิม
อันนี้พ่อใหญ่
ประตูที่หมดเลยมาสิ
พ่อใหญ่ถึกสัมภาษณ์แล้วแล้วครับมื้อนี้ก็มาเบิ่ง
จังหน่อยก็สิฮัดฮัดเพราะต้องใช้เปิดประตู
ผลงานเยี่ยมบ่ เปิด
จะรีหมด
มีมีแต่รีโมท
บวชยังไง
จักหน่อยสิได้ใช้รีโมทแล้ว
คือเดี๋ยวเพิ่งเบิ่งนี่เพิ่นก็เฮ็ดช่องง่ายๆบ่น่ายาก
มันอะไรอย่างนี้จังหวะทางออกได้แบบนี้ตอนนี้จะต้อง
ผู้จ้อยจอยผู้เฮ็ดนั่น น่าบ่ยากดอก ผู้มาเฮ็ดนี่มันมันย่าง มันย่างจักคน
เพิ่นเพิ่นอยู่บ้านครัวแม่แก่นนี่
มันควรไม่แก่น
อยู่แต่บ้านร่วมใจบ่ซอยบ้านร่วมใจ
บ้านน้ำอ้อยอยู่ทางไหนบ้านน้ำอ้อย
อันนี้ก็ต้องฝ่าไปยังก่อนไปเขียน
ฮะ มันควรไม่แก่นบ้านน้ำอ้อยอยู่ทางไหน มึงจักบ่
เคยอยู่
เป็นเขยเพิ่นเป็นเขยอยู่หั่น
บ้านน้ำอ้อยกับบ้านเดียวคือก็มันควรไม่แก่นจำไว้
ของ
น่ะ
ผมเหมือนกัน
เฮ็ดรถ
ไทยเลยครับพอพอเลยเดี๋ยวว่ามันติดเป็นอยู่ในแค่สอง
อย่าพ่อกับแต่งรูป น้องสวยเลยเอาละครับพี่น้องตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมนาเรียนาดำต้องเบียด นั่งเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหลาย
ตอนนี้ประตูเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ
จะสาธิตบ่
เดี๋ยวเราสิสาธิตให้เบิ่งว่ามันเปิดปิดจั่งใดแต่ว่าเขาเจ้าบอกว่า ค่ะถ้าใช้แอปในโทรศัพท์นี่อันนี้คือเอาเพิ่ม หนึ่งพัน บาทเพื่อที่ใช้แอปในโทรศัพท์นะคะ
อืมกดอยู่ไสก็ได้
เพราะว่าเราสิอยู่ทั่วใดของอยู่ไสของโลกนะคะเราก็สามารถเปิดประตูตัวนี้ได้
อ่าลองเบิ่งเด้อ อ่าต่อไปที่อาพรสิลองให้เบิ่งครับ
เอา เอาไปเด้อหนึ่งสอง
กดเบิ่งเด้อ อ๋อ แบบช่ำครับพี่น้องช่ำหลาย
มาลูกมามาลูกมา
อันนี้เราก็ค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยครับ
อันนี้เกียร์เตา
เกียร์เต่าครับ
หยุด
ยศแบ็กกลับ
กลับไป
กลับไปนี่ บ่เราบ่ได้สุกเด้อพี่น้องอย่าเข้าใจผิดว่าเราสุกเด้อนั่น <laughs> เนี่ยเบิ่งครับพี่น้องโอ้เลือดเลือดเลือดครับตอนนี้เพิ่นเหลือแต่ปิดฝาครับแต่ว่าเราสิปิดคลิปซะก่อน
นี่หยุดแล้ว
ใช้ใช้เจ้าเจ้าลองมากดอยู่พี่เบิ่ง
สู้ว่าข่อยอยู่ดาวอังคาร
เออสมมุติเจ้าเจ้าอยู่ดาวอังคารเทสเทสเบิ่ง
น่า
ปิดแล้วครับพี่น้องเลือดที่สุด ต่อไปคนสวยจะไม่ได้มาปิด
ต่อไปคนสวยจะไม่ได้วิ่งมาเปิดปิดประตูอีกแล้วนะคะกลับไปลูกกลับไป
อืม โอ้โห ฉ่ำครับพี่น้อง
สั่งได้อะ
โคตรเท่เลยโอเคครับพี่น้องมื้อนี้ก็ติดตั้ง อ่าอิหยังก็คือ
ประตูอัตโนมัติ
ประตูอัตโนมัติเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง ขอบพระคุณพี่น้องทุกคนทุกคนครับผมที่ อ่ากดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการติดประตูนี้แหละ
ใช่แล้ว
แล้วก็ ฝากติดตามผลงานของเราสองคนด้วยหน้าก็คือเหลือแท้ <laughs> ครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย